ก็ไม่ต้องรักษา แล้วก็ไปซื้อแมวตัวใหม่
ซื้อแมวตัวใหม่
วันนี้เราจะพาเผาไปหาหมอนะคะ เผาไม่สบาย นี่ เป็นอะไรเผาเป็นอะไรบอกสิ เผามีเลือดออกมาจากออกมาจากทางตูดนะคะ แล้วเหมือนแบบจะขับถ่ายไม่สะดวก ก็เลยจะพาไปหาหมอ เป็นมาได้ประมาณสองสองสามวันแล้วค่ะ ดูหงอยๆไปเลย ใช่ไหมหงอยไหม หืม ทำไมตอนออกมารู้สึกเหมือนไม่หงอยแล้วอะ หืม ออกจากบ้านมาไม่หงอยเลยเหรอ ตื่นเต้น ตอนนี้เราก็ ใกล้จะถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ เรารอดูว่าคุณหมอจะบอกว่าเผาเป็นอะไร อันนี้คือการหาหมอครั้งแรกของเผาเลยนะเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าจะแพงหรือเปล่า แต่ถ้าแพงเราก็ ก็ไม่ต้องรักษา แล้วก็ไปซื้อแมวตัวใหม่ <laughs> ใช่ไหม หืม เอา ทำไมทำหน้าอย่างนั้น <laughs> มาถึงแล้วนะคะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าคุณหมอจะบอกว่าเผาเป็นอะไร เว้ย <laughs> ไป เข้ามาข้างในแล้วนะคะ เดี๋ยวรอคุณหมอเรียกค่ะ นี่เผาอยู่ในนี้ เราก็ไปหาหมอแล้วนะคะทุกคน นั่งรอ อยู่ข้างนอก ไปในห้องนี้ ห้องตรวจ เอา คุณหมอว่ายังไงบ้างลูก หืม คุณหมอบอกว่าเพรากินน้ำน้อยนะคะ แล้วทำให้อึน้องแข็ง ก็เลยทำให้เหมือนแบบ อุจจาระแล้วทำให้เหมือนมีเลือดออกมาด้วย เอา นี่นะคะ เป็นยาที่ได้มาเมื่อกี้สองอัน สองตัว ก็คือหมอบอกว่าให้น้องทานยาแล้วก็สังเกตอาการ แต่ถ้าเกิดยังไม่ดีขึ้นก็ ก็ต้องมาสวน ใช่ไหม เอา ก็ต้องมาสวน ก็ต้องมาอีกรอบค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับเพานะคะ บ๊ายบาย